ครับหลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาประกอบกันนะครับ
แข็ง
นี่ ก็อุปกรณ์เริ่มต้นเราจะใส่เจ้าตัวป้องกันใบก่อนแล้วกันนะครับใส่ตัวป้องกันใบ
แข็งตัวป้องกันไป
ครับตัวป้องใบ ครับ
ช่อง
นี่ ครับก็ใส่แบบไม่ยากนะครับตัวป้องกันใบนี่ ครับเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ใส่ลงไปนะครับก็กดลงไปเลยเรียบร้อยครับ1ตัวเดี๋ยวค่อยใส่น็อตนะครับ2ตัว ครับ3ตัว ครับตอนนี้เราใส่ครบทั้ง4ตัวนะครับต่อไปขันน็อตครับผม เขาก็จะให้เป็นสกรูตัวเล็กมานะครับแล้วก็พกน็อตนะครับเอาไว้สำหรับเอาไว้ยึดเวลากระแทกอะไรจะได้ไม่หลุดนะครับ ในราคา 1,000 บาทผมว่า คุ้มอ่ะ ถ้าบินได้นะ
ผมยังแปลกๆอยู่ผมขันน็อตไม่เข้าเนี่ย
เออ
ขันน็อต
ถ้าบินได้นะ 1,000 ก็ไม่คุ้มเอ้ย 1,000 ก็คุ้ม
ขันน็อตยากมากเลยเนี่ย
เอ้ยไขควงมีอันนี้ด้วยไขควงมีนะ
ใช่ของมันไหมเนี่ย
ดูด แม่เหล็กได้ด้วย เยี่ยม
สุดท้ายเราจะมาสรุปว่าบินขึ้นไม่ขึ้น
เออ ครับตอนนี้ไอ้ขันตัวประคองใบเรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่ด้าน <coughs> อ้าว
ไม่เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อย
เรื่องดู
เออ
น็อตมันมีหลายไซส์
น็อตมันไม่มีสองไซส์พี่เพราะมันมีขามันด้วย
โทษเขาไม่ได้เราไม่ดูเอง
เอ๊ะแต่ทำไมมันให้น็อตมาเยอะจังหาเผื่อหายวะ
ไม่มันน็อตมันคนละไซส์ อย่างพวกนี้ที่ขันไม่ลงเนี่ยมันคนละไซส์ เราก็จะไปฝึก
ใช่อ๋อมันเป็นน็อตเล็กนี่นะใช่
ใช่
เออ
เข้าใจจริงๆเรา
ครับอันนี้
อันนี้ใหม่แกะกล่อง
เออรอบแรกคนละไซส์นะครับรอบนี้ไซส์ออกมาแล้ว
เกือบละเกือบโปยละ
<laughs> ไปโทษเขาอีก เอ้ยสวยงามพี่สวยงามสวยงาม สงสัยต้องจัดอีกสักตัวแน่ๆเลยนะ
โอเค
<laughs> เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ต่อมาครับเราก็จะใส่ฐานนะครับนี่เราจะใส่ฐาน พี่ตัวนี้ใส่นี่
ทีนี้ นี่ใช่ไหม
ครับ นานใช่พี่ ใช่กดลงไปเลยครับ สองข้าง
อันนี้ไม่มีล็อกนะ
เรียบร้อยครับแล้วก็ใส่สกรูไปอีก2ตัว ใส่เนี่ยน็อตมี
มีเหรอไม่มี
เนี่ยตรงนี้ นั่นอ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่ใส่น็อตนี่ ก็หลุดดิ
หรือว่ามันขันฝังลงไปเลย เดี๋ยวดูก่อน
เออนี่พี่ตัวเล็กเนี่ยเออใช่ตัวเล็กคันฝังมาเลย
เนี่ยมัน
มี เนี่ย
มีรอยรูแต่ว่า
มีรอยรูเออขันอัดไปเลยดีกว่า
ใช่เหรอ
ขัน
ไม่ดูคู่มือเลยนะ
เออไม่ต้องหลุดหรอก ไม่งั้นหลุดแน่ ไม่ต้องห่วงว่าไม่หลุดหลุดแน่ นั่นพี่เอาน็อตหัวแหลมนะหัวแหลมตัวเล็กดีกว่า
ถ้างั้น มันก็ต้องเป็นอย่างนี้
เอาตัวเล็กสุด
มันก็ต้องเป็นไปอย่างนี้
เออปลายแหลมพี่ นอนเออเนี่ยพี่ปลายแหลมเนี่ยเออเนี่ย4ตัวใช่ อันนี้พี่ ปลายแหลม4ตัว
งานนี้มัน
เดี๋ยวจัดด้วย1ตัวเอาเป็นสีส้ม
แหม <laughs>
<laughs> เออ ใช้ได้
อันหนึ่ง คู่นี้
เอาปลายแหลม
เดี๋ยวนะดูก่อน
แต่ว่าตัวเอาว่าตัวเล็กน่าดีกว่าว่ะ
คู่นี้ คู่นี้ไหม
เอาสี่ตัวนี้
แล้วสี่ตัวนี้มันคืออะไร
สี่ตัวนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะเป็นกล้องอีก
กล้องต้องใช้เหรอ
กล้องเนี่ยเห็นแล้วว่ามันมีอันนี้อยู่ตัวนึง ต้องยึดน็อตแน่ตัวนึงนะ
นี่ปะ
ตัวเนี้ย อ๋อนี่พี่เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ออกก่อน สไลด์ตัวนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีน็อตให้ล็อกได้อยู่
ลองดูก่อน
เอาก่อน
ไม่รู้ว่า งานนี้ไม่มูกระจ่างแล้วงานนี้
อ๋อกล้องไอตัวนี้มันเป็นสายแบตเตอรี่พี่ มันไม่มีแบตเตอรี่ในตัวแต่มันใช้กล้องคู่กับแบตในนั้น
แต่ว่ามันจะขันลงรูมันไม่ละเนี่ย
ลงนั่นน่ะ
มันเอียงๆไงไม่รู้เนี่ย
ลงพี่ลงเป็นพลาสติก นั่นไงลงแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรตัวแรก มันย่อมเกิดขึ้นเสมอ ตึงมือไว้ก่อน
นะครับอันนี้ก็ประกอบแบบคนประกอบไม่เป็นนะครับต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าไม่เคยเล่น คู่มือก็ขี้เกียจดูนะครับเป็นภาษาจีนนะครับอ่านไม่ออก นะครับก็ประกอบ ตามความคาดนะครับคาดว่าน่าจะเป็นนะครับ
ใบก็ไม่สนอะวางลงตรงๆเลยไม่กลัวช้ำ คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ขายของให้เขาไปเนี่ย
ไม่ได้ขายไม่มีส่วนได้ส่วนเสียครับแต่ว่าเผื่อใครอยากเล่นจะลองสั่งดู ว่าเอ้ยมันก็ไอ้ของเขาส่งจริงนะใช่ปะ
ใช่ส่งจริง
อย่างน้อยๆก็ไม่โดนหลอกตอนแรกก็ กลัวว่าซื้อมาแล้วจะ ไม่ได้เหมือนในภาพเนาะ
อ่า
แต่อันนี้บอกได้เลยครับว่า
เห
ของจริงของจริง
มือนของจริงแต่มันจะบินได้จริงเหมือน
อย่าง <laughs> อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งดูดิ
อันนั้นคนละเรื่องกัน
นะ
<laughs> เรียบร้อย
มาดูเลยคำว่าตังเหยียบพันเนี่ย
เอ้ยต้องบอกว่าแค่1,000เดียวโลราคา 1,000 ราคา 10,000 จะเอาอะไร
โอเค
เออนะ
โอเค
ต่อมาครับตอนนี้เรามาดูเราจะติดตั้งกล้องนะครับ
อันนี้สไลด์ออกก่อนปะ
ตอนอำคิดว่าน่าจะสไลด์ออกพี่แต่ว่ามันน่าจะมีล็อกอยู่หรือเปล่านะ
ผมไม่ว่ามันผมว่ามันติดเลยนะเนี่ย
มัน ในเดี๋ยวขอดูคู่มือเพิ่มเติมนิดนึง
เอ้ย ยังไง
มัน
มันสไลด์เข้านะ มันสไลด์เข้า
อ๋อมันสไลด์เข้าได้เลย สไลด์เข้าได้เปล่า
สไลด์เข้าด้านนี้ โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่ว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใส่กล้อง
นั่นใช่สไลด์เข้าพี่
อย่าเพิ่งใส่กล้องบิน งั้นลอง test บินก่อน
ได้ test บินก่อน test บินก่อนนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับ
เออ ส่วน ไอเนี่ย
พี่
ไอเนี่ยมันคืออะไร
ฮะ มันน่าจะเป็นฐานหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่
ถอด
พับลงก่อนวางก่อนพี่
มันน่าจะถอดได้นะใช่
ครับหลังจากที่ประกอบ
โอเค
อุปกรณ์ต่อพ่วงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอเค
ท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้ค่อนข้างสวยนะครับสวย สวยนะครับ เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลองดูต่อครับว่าถ้าลองเราจะลองเทสบินจะบินยังไงนะครับ ขอบคุณครับ